สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้ผมจะพามาดูว่า เอ่อเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่า เราตีบวกไอเทมแล้วมันแตกนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ไปดูที่กองไฟนะครับ กองไฟมันจะมีฟังก์ชันตีบวกนะครับ ซ่อมแซมนะเดี๋ยวจะพูดถึงแค่สองอันนี้ การตีบวกแตกคืออะไร นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูยกตัวอย่างอาวุธชิ้นนี้ อาวุธชิ้นนี้เนี่ย มันอ่านบรรทัดที่สองนะครับ ระดับความคงทนเสริมพลัง มันมีจุดสีส้มอยู่หนึ่งจุด ความหมายความว่า เนี่ยอาวุธชิ้นเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณตีบวกแล้วไม่สำเร็จหนึ่งครั้งนะครับ ไอเนี่ย จุดส้มเนี่ยมันจะหายไป แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังฝืนตีต่ออีก แล้ว มันแตก นะครับ ไม่สำเร็จอีกครั้งเนี่ย มันจะแตก พอแตกปุ๊บ มันจะกลายเป็น คำอธิบายทางซ้ายตรงนี้ อุปกรณ์ชำรุดเนี่ยไม่สามารถเสริมพลังได้ แล้วก็ซื้อขายไม่ได้ ในความหมายของมันคือมันยังใช้งานได้อยู่ แต่ว่าแค่เสริมพลังไม่ได้ ซื้อขายไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง ทีนี้ถ้าเกิดว่า อ่ะ ต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามัน มันพังไปแล้วอ่ะ แต่เรายังอยากตีบวกต่อ เราอยากตีบวกต่อนะครับ มันอาจจะพังเร็วไปหน่อย พังที่บวกหกอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าพังที่บวกเก้าบวกสิบอ่ะ อยากตีบวกต่อทำยังไง ก็ต้องซ่อมมัน แต่ว่าก่อนอื่นมาดูก่อนว่าทำไมเราถึงต้องตะบี้ตะบันตีบวกนะครับ อย่างแรกคืออุปกรณ์ระดับ ระดับ อุปกรณ์ที่มีการบวกระดับสูงเนี่ย มันจะได้ค่า ต่างๆนะครับ ของมันก็คือพลังโจมตีพลังเจาะทะลุแม่นยำเนี่ย เยอะ บางทีมันจะเยอะกว่าของเกรดถัดไป อย่างเช่นทางซ้ายมือเกรดสีเขียวบวกเก้ามีค่าสถานะ มากกว่าเกรดสีฟ้าที่ยังไม่บวกนะครับ แต่เกรดแต่แต่แต่สีฟ้าก็มีเพิ่มขึ้นมาก็คือออปชันพิเศษ ถ้าเกิดว่าบวกสิบสำเร็จ นะครับ จะได้ออปชันเสริมขึ้นมา นี่นะครับ อ่ะ ดังนั้น เราเข้าเรื่องกันเลย ก็คือวิธีการซ่อม ถ้าเกิดว่าคุณมีของที่มันบวกแตกนะครับ ถ้าคุณจะซ่อม คุณต้องใช้ของเกรดเดียวกัน นะครับ ที่บวก ไม่ไกลกันมากในการซ่อม อย่างเช่นผมมีของบวกเก้า ถ้าเกิดว่าผมเอาของบวกห้ามาซ่อม โอกาสซ่อมสองติด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเอาของบวกหกมาซ่อม โอกาสติด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเอาของบวกเจ็ดมาซ่อม โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไง เนี่ยครับ มันก็คือการซ่อม ดังนั้นถ้าสมมติว่าผมอยากจะซ่อม ผมก็แค่กดเลยกู้คืนนะครับ <coughs> โอเค ผมจะเสียนะครับ ผมจะเสียบวกเจ็ดไป แต่ผมจะได้บวกเก้าคืนมานะครับ แต่บวกเก้าที่ผมได้คืนมาเนี่ย ระดับความคงทนเสริมพลังไม่มีแล้วนะ นั่นหมายความว่าถ้าผมเสริม ถ้าผมเอาไปเสริมพลังอีก แล้วมันแตก มันก็จะตกอยู่ในสภาพเมื่อเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งผมต้องหาของบวกเจ็ดมาซ่อมใหม่ทีหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะ นี่ บวกเก้านะครับ เมื่อกี้เพิ่งซ่อมไปใช่ป่ะ อ่ะ มาดูที โอกาสติด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ เห็นไหม บวกสิบสำเร็จนะครับ อยากบวกต่อไหม ก็บวกไปนะครับ แต่ว่าบวกไปเยอะเดี๋ยวหิน หิน เดี๋ยวหินหมดนะครับ เสียดายหินนะ ว่าจะเอาหินไปทำอย่างอื่นต่อ เนี่ย เนี่ยครับ วิธีซ่อม ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณบวกของเก่าไปเยอะๆ ใช่ไหม เออ เวลามีของบวกใหม่ เวลามีของใหม่เข้ามา มันก็ต้องดูว่า เฮ้ย บวกสักเท่าไหร่ มันถึงจะสู้กันไหวนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ บวกแปด พลังโจมตี แปดแปดสอง ตัวนี้บวกสิบ พลังโจมตี เจ็ดศูนย์เก้า แต่ว่าตัวเนี้ยยัง ยังไม่แตกนะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถเสี่ยงได้ต่อ ซึ่งคำแนะนำของผมนะ พวกของสีเขียวสีฟ้าของที่คุณเริ่มต้นมามาเนี่ย <coughs> ให้บวกไปเลย บวกให้มันแตกไปเลยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อย อ่า คุณก็ได้ลุ้นพลังโจมตีที่มากกว่า เนี่ย เก้าละนะครับ ให้มันแตกไปเลย แตกก็ช่างมัน เพราะว่าแตกยังไงก็ใช้ใช้การได้นะครับ แตกก็ใช้การได้ จบนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ผมก็ใช้ใช้บวก บวกเก้านะครับ มีอาวุธบวกเก้าใช้ ซึ่งมันก็แรงกว่านะครับ นี่ให้ดู นี่ แรงกว่าที่ใช้อยู่พอสมควร อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ถ้าผมอยากซ่อมบวกเก้า เห็นไหมว่ามันไม่มีวัตถุดิบอะไรมาให้ซ่อมเลยนะครับ เป็นเพราะว่าผมไม่มี อ่า อาวุธสีฟ้า บวกใกล้เคียงเก้าอยู่บนตัวนะครับ ซึ่งถ้าผมอยากซ่อมมัน ผมก็ต้องตี อ่า ตัวนี้ให้ได้สักประมาณ ไม่แน่ใจว่าบวกต้องบวกหกหรือเปล่านะครับ บวก บวกห้ามั้ง อ่า ตั้งแต่บวกห้า มันก็จะมาซ่อม แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ให้ดูไปแล้วว่าบวกห้าไปซ่อมบวกเก้ามันได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องบวกเจ็ดนะ <coughs> แน่นอนอุปกรณ์ชิ้นอื่นเหมือนกันนะครับ ก็ควรตีบวกให้ได้เยอะๆไปเลย แล้วก็เอาไปออกรบ เราจะได้สู้ได้สบายขึ้นนะครับ ของที่ตอนนี้เราใส่ของอะไรอยู่บ้าง ก็ดูนะครับ ของที่มันมีขีดคาดเนี่ย ที่มันมีขีดคาดตรงเนี้ย คือของที่เราใส่อยู่นะ อ่า เดี๋ยวผมใส่ อันนี้นะครับ เช็คบนตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าใส่อย่างนี้ <coughs> ประดับสีเขียวเนี่ย เดี๋ยวทำ quest ไปมันจะได้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าหมด ดังนั้นผมจะคงไว้ที่บวกห้าไว้ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวจะไล่บวก เอ่อ พวก เอ่อ สีฟ้านะครับ ไล่ขึ้นไป ตีไปเถอะครับ พังก็ช่างมัน <laughs> พังจริงๆนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ใช้ได้ นะติดด้วย ต่อ แตกไวแท้ <coughs> อ่ะ โอเค ทีนี้ผมก็จะมีของบนตัวประมาณนี้นะครับ บวกเก้าแตก แปดแตก ห้า เจ็ด แล้วก็หก ซึ่งแตกหมดแล้ว อ่า ไอ้พวกนี้เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งนะ เรา เรายังไม่ ไม่ทิ้งมันนะครับ เพราะว่ามัน มันยังมีประโยชน์อยู่ คือหนึ่งมันใช้ได้นะครับ สองคือถ้าวัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอุปกรณ์ที่ดีกว่า เป็นเกรดสีฟ้าเหมือนกัน เราก็เอาพวกเนี้ยเอาไว้ซ่อมตัวพวกนั้นได้ อย่างเนี้ย ผมมีสีฟ้าบวกเก้า ผมมั่นใจได้เลยว่า อ่า อาวุธสีฟ้าชิ้นต่อไป ผม ถ้าผมจะใช้ มันก็ต้องบวกสิบใช่ไหม เออ แล้วถ้าเกิดบวกสิบแตก ผมอยากลุ้นต่อ ผมก็เอาบวกเก้าไปแก้ได้ มัน มันซ่อมสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ระดับ ระดับมันใกล้เคียงกัน ประดับพวกนี้ก็เช่นกัน เอาไว้ใช้ต่อ ไว้หมายถึงเอาไว้ซ่อมนะครับ เอาไว้ซ่อมต่อได้นะ น่าจะเข้าใจนะครับคลิปนี้ ส่วนเรื่องหินใครหาได้มากก็บวกกันมันเลยนะครับ เพราะมันซ่อมได้แล้ว อ่า ส่วนใครหาได้น้อย อย่างผมตอนนี้ก็มีน้อยก็ไม่กล้า ก็ไม่กล้าตีเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ ไม่กี่ ไม่กี่ก้อนละนะครับ อ่ะ งั้นก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตาม Subscribe Channel ด้วยนะครับ อย่าลืม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ